มันจะต้องเป็นลำดับที่ต้องเป็นตั้งแต่1ขึ้นไปใช่ไหมลำดับอ่ะมันจะเป็นลำดับเหมือนกับว่าเรานับลำดับอ่ะเรานับในลำดับที่ -1ลำดับที่-2 ไม่นับใช่ไหมเราจะนับตั้งแต่ลำดับ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปขึ้นไปเพราะฉะนั้นลำดับอ่ะมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอลำดับค่า
ดูเห็นไหม ไม่ ดูเห็นไหมที่กระดาน แต่ว่าพอเราไปอยู่ตรงนั้นมันไกล ดูเห็น
n ของมันอ่ะจะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ โอเค ต่อไปเรามาดูว่าอันนี้อาจารย์บอกว่าน่าจะออกแต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม ก็คือส่วนมากอาจารย์ก็จะให้ค่าของ an มา แล้วก็ให้เราหาสี่พจน์แรกหรือว่ากี่พจน์แรกก็ได้ตามใจ หรือว่าอาจารย์จะให้ลำดับมา แล้วก็ให้เราพิจารณาว่าลำดับที่อาจารย์ให้มา ให้หาว่าพจน์ที่ an ของมันเท่ากับเท่าไหร่ หรือว่าพจน์ทั่วไปของมันอ่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ นี่พจน์ที่ an หรือว่าพจน์ทั่วไปจะเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาในแต่ละพจน์ว่ามันมีการนับขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นเป็นยังไง ถึงจะรู้ได้ โอเค เอาข้อแรกก่อน โจทย์ให้มาว่าให้ an เท่ากับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบ1ทั้งหมดยกกำลัง n บวก1แล้วก็คูณด้วย2 n ส่วนด้วย n บวก1จงหา4พจน์แรก4พจน์แรกหมายถึงว่าให้หา a 1 a 2 a 3แล้วก็
สี่
a 4เราก็แทนค่าตรงไหนที่มี n ก็แทนค่าเป็น1ก็จะได้เป็น a 1ตรงไหนที่มี n แทนค่าเป็น2ก็จะได้พจน์ของ a 2ตรงไหนที่มี n แล้วก็แทน n เป็น3ก็จะได้เป็นพจน์ที่3มาดูพจน์แรกก็คือ a 1a 1ตรงไหนที่มี n ก็แทนค่าเป็น1แทนเลยนะ1บวก1เป็น
สอง
2ก็จะได้ว่าลบ1ทั้งหมดยกกำลัง
สอง
2คูณด้วย
สองคูณสอง
2 2 2ส่วนด้วย
อ่ะฮะ
คูณหนึ่ง
1 2 1แต่เช้าแล้วก็ n ก็จะเป็น1บวก
สอง
1ได้เป็น2จะได้เท่ากับลบ1กำลัง2ได้เป็น
หนึ่ง
1ก็คือเป็นบวกใช่ไหมอ่ะ2คูณ1ได้
สอง
2 2ส่วน 2ได้1แล้วก็1คูณ1เป็น
หนึ่ง หนึ่ง
1อ่ะ อย่างนี้แหละ เท่ากับ1ได้แล้วพจน์แรกอ่ะพจน์ที่2ต่อ พจน์ที่2ก็จะได้ว่าลบ1ทั้งหมดยกกำลัง
สาม
3แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้
สี่
2คูณ
สอง
2ส่วนด้วย
สาม
3อ่ะ จะได้ว่าลบ1กำลัง3ได้เป็น
ลบหนึ่ง
ลบ1แล้วก็2คูณ2เป็น
สี่
4 4ส่วน3ตัดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะก็ตอบแบบนี้ได้เลย โอเคแล้วก็ a 3ก็จะเท่ากับลบ1ยกกำลัง
สี่
4ใช่ไหมเพราะว่า3บวก1เป็น4แล้วก็2คูณด้วย 3 ส่วนด้วย
สี่
4 ตัดได้ไหมตัดเลยเนาะ2 1 2 2 2 4 ก็จะได้ว่า
3ส่วน2
อันนี้
ลบ
ได้เป็น 1 ใช่ไหมเพราะว่าลบ1กำลัง4ลบ1กำลังคู่ได้เป็น
บวกคู่
บวก
เป็นคู่
3ส่วน2ก็คูณได้เป็น3ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ
3ส่วน
3ส่วน2อ่ะ AC ตัวสุดท้ายที่อาจารย์ให้หาลบ1ทั้งหมดยกกำลัง
5
5แล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็น2คูณ
4
4ส่วนด้วย
5
5อ่ะลบ1กำลัง5ได้เป็น
ลบ1
ลบ1 4คูณ2เป็น
8
8 8ส่วน5ตัดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ตอบ
ลบ8ส่วน5
โอเคก็ได้4พจน์แรกถ้าจะให้หา5พจน์แรก6พจน์แรกก็แทน n เป็น5แทน n เป็น6แทน n เป็น7จนถึงที่อาจารย์ให้หาโอเคพิจารณาลำดับต่อไปนี้อันนี้เขาให้หา an ซึ่งเราจะหา an ได้เราก็ต้องรู้ว่า a 1เท่ากับเท่าไหร่ a 2เท่ากับเท่าไหร่ดูว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะมาดูพิจารณา an ก่อน a 1ก่อน a 1เท่ากับเท่าไหร่ในนี้
9
a 1เท่ากับ9อ่ะ a 2เท่ากับ
99
99 a 3เท่ากับ
999
999คิดว่าลำดับมันน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขตรงเนี้ยคิดว่าจะเกี่ยวข้องยังไง
10กำลัง
อันนี้อาจจะเฉลยมาเถอะ
ใช่
ก็ประมาณถ้า9จะได้9มาสามารถเอา10มาลบกับ1ได้9ได้ใช่ไหมส่วน99ก็เอา100มาลบกับ1ก็ได้99 999ก็เอา1,000มาลบกับ1ก็ได้999ใช่ไหมแล้วก็ตรงที่จะได้เป็น10นั้นจะได้เป็น10ลบ1อันนี้ทำไว้ก่อน10ลบ1ใช่ไหมส่วนอันนี้ก็เป็น100ลบ1อันนี้ก็เป็น1,000ลบ1ซึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะให้มันเกี่ยวข้องกับเลขตรงเนี้ย
ยกกำลัง
ต้องมาทำยังไง
ยกกำลัง
ใช่ได้จะได้เป็นอันนี้10กำลัง n ลบ1อ่ะ10กำลัง1ลบ1ส่วนอันนี้10กำลัง2ลบ1ได้ไหมอันนี้10กำลัง3ลบ1อ่ะรู้แล้วใช่ไหมแบบรูปของมันมันเกี่ยวข้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะหา an ของเราน่าจะเป็นแบบไหน
10กำลัง
10กำลัง n แล้วก็ลบกับ1นี่คือผลทั่วไป เนาะอ่ะโอเคมาดูข้อต่อไป พิจารณา 4 96 25 จงหา an หรือว่าพจน์ทั่วไปของมันอ่ะเริ่ม a 1ก่อน a 1คือ
สี่
4 a 2คือ
เก้า
9 a 3คือ
16
16 a 4คือ
25
25อ่ะ4มาจากอะไร4มาจากอะไรได้บ้าง
สองกำลังสอง
2กำลังสองได้ อันนี้ล่ะ9 มาจาก
สามกำลังสามสองกำลังสอง
3กำลังสองใช่ไหม16ล่ะ
สี่กำลังสอง
4 กำลังสอง25
ห้ากำลังสอง
5 กำลังสองคิดว่าอันนี้ดูสิอันนี้มันเป็นฐานคงที่ใช่ไหมอ่ะคงที่คงที่คงที่คิดว่าฐานของมันอะทำยังไงให้เกี่ยวข้องกับเลข n นี้ได้
n กำลังสอง
ถ้า n กำลังสองถ้าตรงนี้ก็จะได้เป็น
n หารด้วย
2กำลังสองก็ได้เป็น4ใช่ไหม ถ้าตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเขียนเป็น n กำลังสองใช่ไหมพจน์ทั่วไปของมันใช่ไหมสมมติว่าเราเป็น n กำลังสองตรงนี้ คิดว่าได้เท่าไหร่ถ้า n ก็ต้องเป็น
หนึ่ง
1กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้หรอคิดเป็นยังไง
หนึ่งบวก n
ถ้าอันนี้ถึงแม้ว่ามันจะถูกมันถูกใช่ไหม ถูกไหมอ่ะไม่ถูกเลยเพราะว่า1กำลังสองก็ได้
หนึ่ง
1เอาให้ได้ให้ฐานเกี่ยวกับ2แล้วก็เกี่ยวข้องกับเลข1คิดว่าจะได้เป็นอะไรบ้าง
หนึ่งบวก n
1บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองได้ไหมส่วนอันนี้ได้เป็น2 บวก1 ทั้งหมดยกกำลัง
สองบวกหนึ่ง สอง
สองอันนี้ล่ะ ก็ต้องเป็น 3บวก 1ทั้งหมดยกกำลัง
สามบวกหนึ่ง สอง
สองอันนี้ล่ะ
ห้า
4บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองได้ไหม
ได้
แสดงว่าพจน์ที่ an ของเราคือ
n บวกหนึ่งกำลังสอง
n บวก 1ทั้งหมดยกกำลัง
สอง
สองได้แล้วคือ an
เรายึดตรงนี้หน่อย
ลองพิจารณาถ้าส่วนมากมันจะเกี่ยวข้องจะเกี่ยวข้องดูว่าพยายามทำให้ n เนี่ยสามารถให้ไปอยู่ในนี้ได้ พยายามทำให้เข้าไปได้
เข้าไปได้
มันจะได้รู้เพราะว่าสุดท้ายตรงที่พจน์ที่เป็น an เราต้องเอา n เนี่ยไปแทนค่าที่ตรงนี้
เออจะเข้าไปได้แล้วก็
มาดูข้อต่อไปอันนี้ก็จะเพิ่มเลเวลอีกนิดนึงก็คืออันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกมันสลับลบบวกลบบวกใช่ไหมมันสลับถ้ามันสลับ
เป็นบวก
ลบบวกลบบวกเราสามารถเอาลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n มาคูณได้ข้างหน้า เนาะโอเคมาดูพิจารณาตัวแรก
อืม
a 1คือลบ1ส่วน3 a 2คือ
สอง
2ส่วน4 a 3คือ
สามส่วน
ลบ 3ส่วน5 a 4คือ
4ส่วน6
4ส่วน6ถ้าเป็นลบบวกลบบวกแบบนี้ เราสามารถเอาลบ1แล้วก็ยกกำลัง ถ้ายกกำลังตรงนี้จะเอามายกกำลังอะไร เราต้องดูว่าอันนี้พจน์แรกมันติดลบ แสดงว่าตรงนี้ เราสามารถทำให้เป็นเลข1ได้เลย เพราะว่าถ้ามาตรงนี้ลบ1ทั้งหมด อันนี้มัน2ใช่ไหมเราสามารถมายกกำลัง2ลบ1กำลัง2ได้เป็นบวกไหม เป็นบวกแสดงว่าเราสามารถเอาเป็น1 2 3ก็คือเอามายกกำลัง n ได้เลย เนาะโอเคฝั่งนี้ก็ได้เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง
สอง
3อันนี้ล่ะลบ1ทั้งหมดกำลัง4แล้วคิดค่าต่อไปจะทำยังไงให้ได้1ส่วน3คิดยังไงให้ได้1 2ส่วน4คิดยังไงให้ได้3ส่วน5แล้วก็4ส่วน6ข้างหลังนี้ คิดว่าจะคิดยังไง ให้เกี่ยวข้องกับเลขนี้ด้วยนะ
อ๋อ คูณกับ1ส่วน2บวก n ไหม
อันนี้1ข้างล่างล่ะให้ได้เป็น3ก็ต้องเป็น1บวก2ใช่ไหม ถ้าข้างบนก็เป็น2อยู่แล้วก็ต้องเป็น2
2บวก2
ได้ไหมอันนี้ก็ได้เป็น3ส่วนด้วย
3บวก2
บวก2อันนี้ล่ะ4ส่วนด้วย
4บวก
4บวก2อันนี้ค่าคงที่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 เปลี่ยนก็คือตรงไหนที่เป็น n ตรงไหนที่เป็น n ก็คือแทนค่าที่อยู่ข้างบนกับ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้แสดงว่า an ของเราจะเท่ากับ
ลบ
ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง
n
n แล้วก็คูณด้วย
n
n ส่วนด้วย
n บวก2
บวก2โอเคได้ละ
Dah cari lah.
ฮะ ยังไงนะ